BENZ VITO นะครับ ดับเบิลยู หกสามเก้า ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ ดอกลูกค้าดอกทางขวามือนะครับ ใช้งานได้ปกติ กุญแจดอกใหม่ที่อยู่ในมือผมยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้ แล้วก็เสียบกุญแจไปที่เบ้านะครับ ยังบิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลงทะเบียนกุญแจดอกใหม่เสร็จมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ลงทะเบียนกุญแจดอกใหม่เรียบร้อยนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ดับเครื่อง กุญแจดอกเก่าใช้งานได้ปกตินะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ ติดทั้งสองดอกนะครับ กุญแจรีโมทก็ใช้งานได้เลยนะครับ ล็อก เปิดกุญแจเพิ่ม กุญแจหาย บิดกุญแจสตาร์ทรถไม่ได้เรียกใช้บริการได้ครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิด ดอกใหม่ใช้ได้ปกตินะครับ กุญแจดอกเก่าครับ ล็อก เปิด ใช้งานได้ปกตินะครับ สไลด์ประตูก็ใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ